เขาบอกว่ารองแม่ทัพไม่ได้ขึ้นก็อาจจะน้อยใจได้อะเป็นไปได้เนาะแล้วก็จริงๆแล้วเขาบอกว่า ถ้ารองแม่ทัพภาคสองเนี่ย พี่กุ้งเนี่ย ก็คือจะได้ไปเป็นที่ปรึกษามาแล้วนี่ไง
มาแล้ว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 ขอบคุณครับ
ก็คือ
สบายใจละขอแค่นั้นแหละ
ไม่ก็คือเขาบอกว่า ท่านแม่ทัพกุ้งเนี่ยก็จะได้ไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ก็คือยังไม่ได้ไปไหนหรอกก็ยังอยู่เป็นที่ปรึกษา
แล้วทนายไพศาลให้ดอกไม้พี่เกลือแล้วทำไมไม่ให้ผมอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วทนายไพศาลมาคุยหน่อยมาทนายมาทนาย
โอ้ยตอนไม่ทนายไพศาลตอนนี้คุยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ติดเมีย
จริงเหรอ
ติดเมียตอนนี้ติดเมียงอมแงมเลย
เดี๋ยวทนายไพศาลไปไหนวะหาไม่เจอหาไม่เจอ
แล้วให้
นี่ไง
ดอกไม้ให้พี่เกลือไม่ให้ผมอ่ะ
นี่ไงนี่ไง ชนจอชนจอชนจอ
ใจร้าย
ได้แขกรับเชิญพิเศษของเราทนายไพศาล
เนี่ย
สวัสดีครับ
พี่สาร
โอ้ยเดือดเดือดอีกแล้วคืนนี้กู สวัสดีครับพี่ไพศาล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหลวงพ่อไปไหนอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อเพิ่งถ่ายปิดกล้องเสร็จเมื่อกี้นี้
เอา
นี่เขาไปถ่ายโคกะโหลกมา
อ๋อเหรอ
ถ่ายโคโล
อ๋อเหรอ
เราไปถ่ายโคกะ
ไม่แท็ก พี่ส่งดอกไม้ฝั่งแท็กไม่เป็นพอดีพี่เห็นของพี่เกลือไง
เดี๋ยวโทษนะพี่ไพศาลแล้วพี่มาแพทเป็นภาพเงาๆอย่างเงี้ยแล้วผมพี่เป็นอย่างนี้นะมันอารมณ์เหมือนกับเรากำลังสัมภาษณ์แบบจำเลยที่
เหมือนสัมภาษณ์พระอ่ะ
อยู่ในวงการว่าอย่างนั้น
ก็จริงๆหลวงพ่อก็จะบอกว่าหลวงพ่อใช้หลายไอดี
<laughs>
เออ
อุ้ยขอบคุณครับ
นมัสการโยม
พี่ไพศาลอ่ะถามพี่ได้ตามคดีนี้บ้างไหม
ดูครับดูอยู่ ก็อย่างนี้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้ายังไม่ได้ถูกพิสูจน์
ครับ
ถูกผิดในศาลเนี่ย
ครับ
ก็ยังถือว่า ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทีเนี้ยก็คือเอาด้านสังคมก่อน อันนี้การสืบโดยโซเชียลเนี่ย
อ่า
มันรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นที่เปิดเผยแล้วก็ทราบว่าพรุ่งนี้ดรมาริกาเนี่ย
ครับ
จะไปรายการหิวแสง
โอ้โห
เข้ามาแล้ว
ซึ่ง
แล้วมาแล้ว
เอาเหรอเขามาแล้วเหรอวะ
มาแล้วมาเมื่อเช้า
มาวันนี้
เอาตรงๆนะตอนนี้ผมพูดเลยเหมือนผมคุยกับหมอบีแล้วก็หลวงพ่ออ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อใช่
โอ้ยไอ้แพ็คไอ้เร็วเหมือน
เออ
ผมคุยกับหมอบีและหลวงพ่อแล้วผมเป็นพิธีกรแล้วก็ผมเป็นพี่พูดแล้วก็คอยหมอบีเป็นยังไงหลวงพ่อเป็นยังไงครับ
เออ
ตกลง
เออ
โอ้ย
เป็นยังไงครับ
ไอ้แท็ก
ที่ดินที่สนามฟุตบอลเป็นยังไงครับ
ไอ้ชั่ว แล้วไม่เหมือนจริงด้วยอ่ะ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ ในประเด็นที่เป็นที่สนใจของสังคมตอนนี้นะก็เป็นเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุนะครับพูดได้ไม่เป็นไรเราให้ความรู้ข้อกฎหมาย
ฮะฮะ
ทีนี้ในตัวของเจ้าวาดหรือตัวหลวงพ่อท่านเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
อ่าฮะ
ทีนี้ก็อยู่ในเรื่องของการสืบค้นของโซเชียลซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเชื่อว่าทางหลวงพ่อเนี่ยก็น่าจะมีทีมทนายความที่จะมาแถลงข้อเท็จจริงมา โต้แย้งข้อพิพาทนะครับแต่ทีนี้เหนืออื่นใดก็ต้องไปนำสืบในชั้นศาลอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายนะแต่ อะไรก็ตามเนี่ย ก็จะถูกพิสูจน์ตอนนี้ยังพิสูจน์อยู่ในโซเชียลจริงๆมันต้องอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับบางทีต้องฟังเหตุฟังผลก็พูดในฐานะทนายความ
อือฮึ
เดี๋ยว
นะ
ทนายพี่ไพศาลเขาบอกว่ามีบางคนเขาบอกนะว่าอาจจะพิสูจน์ว่าหมอบีอาจจะไม่ต้องรับโทษอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ไม่อันนี้ตอบไม่ได้ครับคืออย่างนี้ ในส่วนของหมอบีเนี่ยก็ยังคืออย่างนี้ทนายก็ต้องยืนยันก่อนเพราะว่าการขึ้นไลฟ์เนี่ยมันจะมีการบันทึกนะครับของคนที่ชอบและไม่ชอบเราอันนี้ต้องพูดแบบเป็นกลางว่า
ครับครับ ครับ
ในส่วนของหมอบีเนี่ยก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ในศาล
ครับ
ครับ
แต่ความสงสัยใดๆที่ชาวโซเชียลหรือว่าประชาชนให้ความสนใจเนี่ยหมอบีก็ต้องพิสูจน์แต่ทีนี้
อืม
พูดข้อกฎหมายดีกว่าสมมุติว่ามีบุคคลนะครับ
ครับ
ก็ประมาณว่ามีเจตนาที่ ดีหรือไม่เนี่ย นะครับในการที่เปิดรับบริจาคสมมุติว่ารับบริจาคในนามส่วนตัว
ครับ
แล้วก็มอบให้กับกิจการศาสนาอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดแต่ถ้าเกิดว่าในการมอบให้นั้นเนี่ย
ก็ไม่ผิด
อันนี้ทนายสมมุตินะครับเป็นเหตุการณ์สมมุติว่าไปเข้าข่าย
อันนี้สมมตินะอันนี้สมมตินะคือเพราะ
ไป
ว่ายังไม่ได้ตัดสินอะไร
ใช่ไปเข้าข่ายว่าไปใช้ ชื่อของวัดตาของวัดโดยมีเจ้าอาวาสนะครับซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยในฐานะกฎหมายถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ครับ
นะครับ ทราบหรือไม่ก็ต้องถูกพิสูจน์สมมุติว่าทราบ นะครับแล้วนำเงินนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้ในกิจการศาสนาไปใช้ในส่วนตัวเนี่ยอันนี้เข้าข่ายกระทำความผิดชัดเจนนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่า หลวงพ่อไม่มีเจตนาไม่ทราบนะครับแล้วเงินนั้นถูกพิสูจน์ได้เส้นเงินถูกพิสูจน์ได้เนี่ยก็ทั้งหลวงพ่อแล้วก็หมอบีเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดอะไรก็ต้องฟังความสองด้านนะครับบางทีอันนี้ทนายพูดตรงๆก็เรารู้กันแหละเราเป็นสังคมอุดมปัญญา นะครับก็คือ
<laughs>
เขาเรียกว่าตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าคนเขามองออกแต่อย่าเชื่ออะไรที่เป็นกระแสมาก
ครับครับ
นะเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะหงายหลังกันภายหลัง
อ่ะก็เป็นไปได้นะ
คืออย่างนี้บางทีต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยแต่เข้าใจบางทีทนายพูดเนี่ย สามารถโต้แย้งกับทนายได้กับผมได้ไพศาลได้เพียงแต่ว่าฟังเหตุฟังผลบางอย่างบางเรื่องอาจจะ ถูกพิสูจน์บางเรื่องอาจจะยังไม่ถูกพิสูจน์นะครับบางที
อ่าแล้วบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
เขา บางทีเขาอาจจะเข้าข่ายแต่ยังไม่หรือบางทีเขาอาจจะไปอีกประเด็นหนึ่งแต่ไม่ใช่ประเด็นหนึ่งแต่ทีนี้ก็อยากให้ใช้เหตุและผลกันก่อนนะ
เออ คือตอนเนี้ยมันไปได้ทั้ง ไม่บริสุทธิ์ทั้งคู่ ถูกไหมฮะ
ก็ ไปได้ทั้งส่วน
หรือไปได้ทั้งบริสุทธิ์อยู่คนเดียวอีกคนนึงไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ถูกไหมฮะ
เข้าข่ายทั้งหมดคืออยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะเอาทีมทนายมาพิสูจน์ยังไงก็คือว่าเข้าข่ายเนี่ยคำว่าเข้าข่ายเนี่ยทำไมทนายเขาเลี่ยงใช้คำว่าเข้าข่ายเพราะว่า ทุกอย่างมันต้องให้โอกาสเขาในการชี้แจงดีแคร์แล้วก็นำสืบข้อพิพาทพวกนี้ไง
ครับ
นะครับก็ถ้าเขา คืออย่างนี้เอาทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย การจะกล่าวหาบุคคลใดว่ามีความผิดหรือไม่เนี่ยต้องถูกพิสูจน์ในศาล
ครับ
ในกระบวนการยุติธรรมมันเรื่องนี้ก่อนแต่ถ้าเอามันเอาตามโซเชียลเนี่ยไอ้ที่เฮเฮกันไปเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็ช่วยสังคมได้จริงแต่ส่วนหนึ่งเนี่ย
มันเหมือนตัดสินไปแล้วนะ
เวลา มันเป็นคดีพลิกเนี่ย มันจะกลับลำกันไม่ทัน
อ่าใช่
อันนี้เป็นห่วงนะก็ ใช้เหตุใช้ผลอย่างพี่แท็กเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วอย่างพี่แท็กเนี่ยเวลาใครไปพูดว่าพี่แท็กเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยทนายไม่เชื่อ
อุ้ย โอ้
ทนายไม่เชื่อเลยคือไม่เคยคบกันมาเนี่ยพี่แท็กไม่มีเรื่องพวกนี้
เออแต่ผมว่าเออจริงๆนะคนประเภทเดียวกันเขาปกป้องกันดีนะ
มันไม่ใช่พวกไอ้แก๊งเป็นต่อเลยพวกเนี้ยไอ้พวกนี้เจ้าชู้
โอ้ยคันปากเลยอ่ะ คันปากเลยอะอยากจะเล่าอยากจะเมาส์
ทำไม ทำไมอยากพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่
โอ้ยหลายเรื่องเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมียพี่ไพศาลน่ะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่านะฮะแต่ก็อยากจะบอกความจริงว่าหนังโคกะโหลกอ่ะจริงๆถ่ายเสร็จแต่6 โมงเย็นครับ
ถ่ายจากอะไรนะ
ปิดกล้อง จริงๆอ่ะปิดกล้องไปแล้วแต่6 โมงเย็นคืองานอ่ะเสร็จแต่6 โมงเย็นแล้วถ้าเมียพี่ไพศาลอยู่ไม่รู้เมียพี่ไพศาลจะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไม่จริง ไม่จริง อันนี้ผมแก้ต่างให้ทนายไพศาลพี่พจน์ไม่เคยเลิก6 โมงเย็น
เหรอ
ใช่ใช่
มี เที่ยงคืนไม่งั้น6 โมงเช้าไปเลย
อ๋อ
ใช่
ไม่
ใช่
ไปแล้วไม่ถ่ายก็มีหรือไปแล้วไปนอนเล่นก็มี
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ถูก
ส่วนใหญ่ก็ไปนอนเล่นแต่ไม่ได้นอนที่กอง
ไปนอนเล่น ใช่
คืออยากเราอยากจะพูดแบบเคารพเขาเป็นผู้ใหญ่นะก็แบบไม่รู้เรียกกูไปทำไมอะไรเงี้ย
อ่ะน้องนี่อันนี้หมิ่นประมาท หมิ่น
เฮ้ยนี่หมิ่น
อะไร
ประมาท
ประมาทนะ
คุณพูดถึงใคร
หมิ่นประมาท
ผมพูดถึง ผมพูดถึงพจน์ด้วงผมไม่ได้พูดถึงพจน์
นี่
เออ
อานนท์
มาตรา69วรรค2หน้า3
โอ้
เดี๋ยว
บรรทัดที่ 4
โห
โอ้โห
โดน
มึงจบที่ไหนมาวะเนี่ยแท็ก
แท็กครับคุณเรียนที่ไหนมาฮะ
ฮะ
คุณเรียนที่ไหนมาฮะคุณแท็ก
ผมทนายอิสระ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกเรื่องพี่ไพศาลถามอีกเรื่อง
อ๋อ ครับ
การปลอมวุฒิ สมมติของหลวงพ่อเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่า
คืออย่างนี้เราใช้คำว่าตั้งข้อสงสัยพี่เกลือต้องใช้คำว่าเราตั้งข้อสงสัยตาม
ผิดข้อกฎหมายไหมครับ เราตั้งข้อสงสัยโอ้โทษครับโทษครับผมขอโทษผมพูดผิดครับขอ
คืออย่างนี้หลักการพูดเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีนะหมิ่นประมาทก็คือว่าอ้างตามข่าวผมอ้างตามข่าวที่ผมฟังมาว่า
ครับ ใช่ก็ ไม่คือมันมีข่าวมาอันนี้มีข่าวมาว่าเป็นอย่างนี้
ข่าวที่เขาสื่อสารทางโซเชียลหรือตามสำนักข่าวต่างๆเนี่ยอ้างตามข่าวแล้วเราใช้คำพูดว่าอ้างตามข่าวว่าเขาพูดว่าหลวงพ่อเนี่ยมีการปลอมวุฒิหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมสงสัยผมอยากให้พี่ช่วยพูดประเด็นนี้หน่อย
ใช่คือผมอ่ะ
อันนี้
เอางี้เอาใหม่ผมพูดใหม่เมื่อกี้ผมพูดผิดนะฮะคือตามข่าวเนี่ยมีข่าวมาว่าหลวงพ่อเนี่ยวุฒิการศึกษามันไม่ตรงกับที่หลวงพ่อแจ้งอันนี้คือตามข่าวนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
อย่างเงี้ย ทางกฎหมายเนี่ยมีผลยังไงไหมครับ
ก็สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็หลวงพ่อก็อาจจะเข้าข่ายในการปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมนะครับถ้าวุฒินั้นมันมาจากมหาวิทยาลัยที่เป็นราชการอะไรอย่างเงี้ยนะมหาลัยของรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมหาลัยก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลมันก็จะเข้าข่ายมันก็โทษเยอะปลอมและใช้นะครับอันนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดปลอมแล้วให้ได้ไปซึ่งประโยชน์อะไรอีกนะครับที่ได้เป็นเงินเป็นทองมาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะฉ้อโกงยักยอก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อื
ประมาณนี้มันมีหลายส่วนเพราะว่าเงินส่วนนั้นมันรู้ว่าไอ้การปลอมและการแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นเนี่ยทำให้หลงเชื่อ
ม
นะครับแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์มันก็จะเข้าแบบ
อ่า
ลักษณะเข้าข่ายฉ้อโกงโดยอ้างตนเป็นบุคคลอื่นอันนี้เราฟังจากข่าวนะแต่เราไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงไม่รู้
อันนี้คือตีความจากข่าวนะแต่ไม่ใช่เรื่องจริงคือไม่แต่ พี่ไพศาลพวกผมมาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่พวกผมพูดในที่เนี้ยยังไม่มีใครผิดหรือถูกเลยอันนี้คือเราเอาตามสิ่งที่เราได้ฟังข่าวมาและก็ยังไม่มีการตัดสินหรือไม่มีการแบบคิดว่าใครผิดใครถูกทั้งนั้นอันนี้คือพูดไปตามเนื้อผ้าตามข่าวที่เราได้ยินมา
อันนี้ เดี๋ยวให้ลักษณะข้อกฎหมายทั้งพี่เกลือพี่แท็กนะ
ครับ
เวลาเราพูดถึงกระแสข่าวเราพูดได้หมดแต่เราจะพูดว่าอ้างตามข่าวตามสื่อมวลชนแล้วสุดท้ายให้จบคำว่าข้อเท็จจริงเนี้ยเราไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนี้
ครับ ใช่ครับเราไม่เคยยืนยันข้อเท็จจริงใดๆในการพูดครั้งนี้
เราไม่ได้ยืนยันนะเราแค่สงสัยเราตั้งข้อสงสัย
แค่สงสัยแค่สงสัยนะครับ
อย่างผมเนี่ยผมสงสัยว่าเอ๊ะพี่แท็กกับพี่เกลือเนี่ยเขาเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า
อืม ไม่น่าถามนะเราก็อยู่ด้วยกันนะ
เฮ้ยผมไม่มีคือเรื่องแบบนี้ผมรัก
อ่า
ไม่ก็เราไม่ได้เที่ยวอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าถามเอ้าทำไมเลิกลากล่ะครับทนายฮะ
ครอบครัว ก็นิดนึงก็นิดนึง
อ่า อ่านี่โดนแล้วนะ
แต่เมื่อก่อน
โดนแล้วนะ
ผมคุณแท็กนะ
โดน มาตรา72วรรค3หน้า6บรรทัดที่ 4 นะเอาอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้วมัน 42 อีกแล้ว
แท็กเอาแบบสนิทกันเลยนะแบบพี่น้องนะ
อืม
มึงไปจำใครมาเนี่ย
ฮะ
กูถามจริงๆมึงไปจำที่ไหนมาเนี่ย
ก็เหมือนเวลาพวกพี่ทนายพูดอ่ะเนี่ยมาตรานู่นหน้านี่นั่นวรรค2ห้อง3บรรทัดที่นู่นที่นี่เห็นมันแอคดีก็เลยอยากพูดบ้าง
แหมมาแบบ อ๋อ
แอบอ้างหาโจทย์ก่อน
ชอบแอคเหลือเกินเนี่ยชอบมาตรานู่นมาตรานี่พูดแอคเหลือเกิน
นี่วันนี้ ผมถ่ายกับ โอ้ยผมไม่ใช่แก้วรัชดาแก้วรัชดาก็ชอบพูดมาตรา
ไม่ใช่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 แก้วรัชดา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แก้วอยู่หมู่บ้านผมนะไหนพี่ทำไมเขาชื่อพี่แก้วรัชดา
เหรอ
ไม่ใช่พี่แก้วรัชดาพี่แก้วขาคู่จ้ะ
โอ้ย พี่แต้วขาตั้งคู่อันโอ้ยคนคนนี้หมิ่นประมาทได้เลยยังไงเขาก็ไม่ฟ้อง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าความลับเขาอยู่กับเราเยอะ
โหอยู่เยอะคนนี้คือที่สุดของแจ้
เดี๋ยววันหลังผมจะไปกดกิ่งบ้านพี่แก้วแล้วก็เรียกว่าคุย
สุด โอ้ยแต่วันนั้นพี่เกลือเทปที่ผมไปถ่ายกับพี่เกลือขอบคุณมากไม่รู้เทปออนไปยัง
ยังไม่ออนยังไม่ออนยังไม่ออนครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า
น่าจะมีสิทธิ์
น่าจะแต่ผมนะต้องบอกพี่แท็กนะผมติดตามพี่เกลือมาตั้งแต่สมัยเล่นเรื่องเป็นปวกอ่ะ
เป็นต่อเฮ้ยนิดหน่อยก็เอาอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
เป็นทนายดีกว่าพี่ไพศาลเป็นทนายเออ
อ่ะหลวงพ่อ
เป็นทนายความ
ผมว่าหลวงพ่อคงไปจำวัดได้แล้วหลวงพ่อ
ฮะ อ๋อโอเคได้ยังไงอาตมาก็นมัสการนะโยมนะ
จำวัดเนาะ เออหลวงพ่อรัก
ก่อนไปให้ศีลให้พรพวกเราสักนิดนึงฮะ
รักรักรักคิดถึงหลวงพ่อนะ
ได้ ได้ไอดีหลวงพ่อนะ
อะไร
1191
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อ
แล้วไอดีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หลวงพ่อไปก่อน
เออ
นี่นะเดี๋ยวนี้นะผมก่อนไปเนี่ยผมขอพูดกับคุณแท็กหน่อยนะ
เอาอีกแล้ว
ครับ
รายการคุณเนี่ยนะหิวแสงเนี่ย
ครับ
คุณเอาสโลแกนผมไปใช้
เอา
จริงๆฉายาหิวแสงมันคือของผม
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมีอันนี้มาตราอะไรครับอันนี้มาตราอะไรฮะ
คุณ ไม่รู้ว่ามาตรา7 8 9 10อ่ะคุณเจอผมอยู่แล้ว
กูว่าเขาเป็นทนายปลอมมาแท็ก
ไปซื้อวุฒิมาจ้ะ
ซื้อ
ไปซื้อวุฒิมาจ้ะแล้วอ้างบอกว่าจบรามจ้ะหรือว่าจบเกษตรจ้ะ
โอ้ย อันนี้ไปซื้อไก่ป๋องนั่นแหละ
เออเขา
โอเค
เล่นหนังด้วยกันนะเขาเล่นหนังกระป๋องนะ
เออ
โอ้ยไอ้นั่นมันก่อพี่ดังมันดารายุค90ไม่มีพี่แม่งจบแล้วให้แสงมันนิดหน่อยวันนี้แม่งคุยทั้งวันน่ะขี้โม้ใช่ไหม
เอาอีกแล้ว โอ้ยเอ้ยพี่ไพศาลเชียร์ทีมอะไร
อ๋อไอ้นี่เลยคุกกี้
อาร์เซนอลเหรอ
เออไอ้ปืนแตกอ่ะ
ไอ้อันนี้จริงๆใช่ไหมเดี๋ยวจะได้มาเชิญมา รายการคนบ้าบอล
ไม่ตรงข้ามป๋องเชียร์ไหนไพศาลเชียร์ตรงข้ามหมด
เอา
โอ้อันนี้แทงตรงข้ามด้วย
เอาแล้ว แทงสวนแทงสวนแทง
แล้ว
อันนี้
สวน
แมนยูเลยแมนยู
แมนยูเหรอ
ผมถามหน่อยตอนนี้เจ้าชู้อยู่ไหม
เลิกแล้วก็แหมพี่แท็กไม่
เนี่ยแล้วแท็กมึงก็ช่างถามตอนเขาเปิดประตูเข้าบ้านพอดีเลยเนี่ย
ชวนเที่ยวแล้วพี่เกลือก็
ไม่ก็อยากรู้ว่าเจ้าชู้ไหม
เฮ้ยไม่
ไม่มี
แท็กไอ้แท็กเดี๋ยวรอพอเขาเข้าบ้านอ่ะพอเขาจะเจอเมียเราค่อยบอกโอ้ยพี่ไพศาลตกลงวันนี้เลิกเที่ยงเลยเหรอแล้วทำไมพี่กลับบ้านดึกจัง
นี่ผมพูดเลยนะผมเห็นพี่เกลือกับพี่แท็กอยู่ผมถึงเข้าปกติผมไม่เข้าช่องใครนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยเสียตัวให้พี่แท็กแล้วนะ
เคยโดนผมเซหย่องสองใหญ่แล้วนะหนุ่มน้าเนี่ย
ใช่หนุ่มน้าที่ช่องด้วย
อ๋อแท็กหนมน้าเหรอแท็กหนมน้าเหรอ
ใช่โดนแล้วโดนแล้ว
ให้ฟันโอไปกินเหรอ
มีพยานด้วย
โดนแล้ว
อยู่ใน TikTok ผมมาไปดูดิ
โดนแล้วแบบหนวดหลิมหลิมหัวมันมุนเนี่ยชอบเลยอ่ะบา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 เลยขอบคุณมากนะพี่ไพศาลนะ
ผมโดนไปแล้ว โอเคโยมเดี๋ยวอาตมาขอลาไปเคลียร์เรื่องไอเดียอาตมาก่อน
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลงยังไงวะเนี่ยทำไม่เป็นด้วย
เอา เดี๋ยวเอาออกให้เดี๋ยวออกให้ไหนไหน
กดออกกดออก
กดออกสิกดออกสิ
เออ
อ้าว นะไป
ที่จริงอ่ะ พี่ทนายเนี่ย
น่ารักนะพี่เจไพศาลแกเป็นคนตลกดีนะ
ไม่ผมบอกเลยนะความลับอันนี้รู้กันสองคนมั้งพี่เกลือ
นี่มัน
พี่ทนายเจ้าชู้นะเอ้ยเชี่ยไม่ใช่สองคนแล้วนี่หว่าลืม
เนี่ยแท็กแล้วมึงก็ไม่คิดว่าเขาจะดูอยู่นะเขาก็ดูอยู่นะ
เจ้าชู้ เจ้าชู้ เพราะเขามีหลักการเขามีการพูดการเจรจาพี่อย่าลืมนะการพูดการเจรจาลูกล่อลูกชนอ่ะพี่รู้ป่ะกับทนายนี่ตัวดีนะ
เนี่ยแล้วมึงรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขามาส่องครับเดี๋ยวเขาฟ้องมึงเดี๋ยวเขาฟ้อง
ฟ้องเรื่องอะไรฟ้องเรื่องอะไร
โดนฟ้อง
ผมไม่ได้พูดถึงทนายคนไหนมาดิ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 ผมไม่ได้พูด
เดี๋ยว คราวนี้มึงเจอสภาทนายความแห่งประเทศไทยเลยคราวนี้
เดินมาเลยจ้ะเดี๋ยวพูดให้เลยจ้ะคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงเดี๋ยวพูดให้เลยจ้ะ เดี๋ยวพูดให้เลยจ้ะ
เดี๋ยวมีการ add วิทยาศาสตร์กลับเข้ามาให้คุยให้ดูด้วยนะ
มาเลยจ้ะจริงๆนะทนายเนี่ยเอาตรงๆน่ากลัวนะเพราะว่าอะไรรู้ว่าการพูดการจาการหยอกล้อกันเนี่ยมันเข้าทางเพราะอย่าลืมเป็นทนายก็ต้องเรียนจิตวิทยาจิตนู่นจิตนี่นะพี่อย่าลืมนะ
นี่ ก็ต้องมีหลักการเขามีการข่มขู่มีการอะไรนี้นะ
มันต้องมีหลักการมันต้องมีนู่นนี่นั่นนะ
มีลูกล่อลูกชนลูกล่อลูกชน
พวกเราไม่ค่อยมีอะไรหรอกของเราพวกแบบสู้สู้ตายแล้วทีเดียวอ่ะเราไม่มีอะไร อืม นั่นแหละบันเทิงกันนะบันเทิงกันก่อนนอน เราจะไม่ได้เครียดก่อนนอนนี่คือบันเทิงก่อนนอน
อ้าว
เอาละครับผมขอขอบคุณมันฝรั่งญี่ปุ่นนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราเพราะเรายังไม่มีสปอนเซอร์ไงเราก็ต้องขอบคุณ
ไป ขอขอบคุณถั่วพิสตาชิโอนะฮะที่ ทำให้เราอร่อยอันนี้คือเราจะให้ดูนะฮะว่าเวลาเราถ้าคุณเข้ามาใน
ใช่
สนับสนุนไลฟ์ของเราเนี่ยเราจะมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะถือมาแล้วก็
ใช่เราจะมากินอย่างนี้เลยนี่
ขอบคุณนี่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นแบบขอบคุณทุกประมาณแบบ15นาที30นาทีขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะอย่างนี้
ขอบคุณนะครับ
อันนี้คือทำให้
นี่
ดูว่าถ้าคุณซื้อเรานะ
ใช่ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนรายการของเรานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่หมูเจียงไฮ้ครับนี่
ผลิตภัณฑ์ของน้องตั้มนะฮะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ได้สนับสนุนแต่ช่วยน้องขายของ
ตั้มมันทำอะไร
เรื่องผม
ตั้มไหนตั้มวราหรือตั้มไหน
วลาตั้มวราวุธ
ตั้มมอไซค์ล้มเหรอ
ตั้ม <laughs> โอ้ยบูบี้น้องเหรอ
ไม่ได้บูบี้น้อง ก็บอกว่าตั้มตั้มไหนก็ตั้มตั้มเพราะว่าอย่าลืมนะ
ตั้มบอก
ในแกมมี่ตั้มเยอะ
นะฮะ
ตั้มเยอะมาก
ก็ ถ้ามีสปอนเซอร์นะเราจะชูให้อย่างนี้นะฮะทำให้ดูไว้ก่อน
ใช่ เราจะเป็นที่น่ารักแบบนี้
คุณบอกเราก่อน โอเค
ไปไหนจะรีบไปไหนคนขึ้นโอ้พี่อย่าพูดดิคน3,000กว่าคนในช่วงเวลานี้
กลับมาอีกแล้วเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับมาอีกแล้ว
เราขึ้นไปไหนอ่ะ
ฮะ
จะขึ้นทำไม
จะรีบไปไหนรู้ไหมพรุ่งนี้ถ่ายเป็นต่อตอนเช้าแล้วไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบแล้วต้องสอบวันจันทร์ด้วย
สอบเรื่องอะไร
ฮะ วิชาที่สอบนะอันนี้สอบวิชา ทฤษฎี และระบบทางจิตวิทยาก็คือต้อง
เดี๋ยวสอนให้
ฮะ
เดี๋ยวสอนให้จบมาเหมือน
อย่าไปสอนใครมาตราเมียงมั่วอยู่เลย
ไม่มั่ว
อืม
จิตวิทยาง่ายนิดเดียว คนเรามีอยู่จิตวิทยาไม่เท่าไหร่หรอกพี่
เอาจิตวิทยานี้ไปใช้กับเมีย
พี่เรียนเพราะว่าใช้กับเมีย
นะใช่กูไซโคเมียอยู่
เหรอ
เจอหน้าเมียแล้วแบบอี
เนี่ย หมอบีก็พูดอย่างเงี้ยตลอด <laughs>
ไม่แต่มุกมึงเลวมากนะ
เอาก็เหมือนจริงๆอ่ะก็ขึ้นสามช่องนี้เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนของไพศาลคือกูขำเลยอ่ะคือกูขำเลยเพราะแบบองค์ประกอบมันใช่อ่ะแล้วมึงเหมือนสัมภาษณ์อยู่ว่าหุยคุณจับสองคนมาคุยกันได้เนี่ยคือแบบ
เก่ง
อันเนี้ยขำจริงอันนี้คือจังหวะที่เลวมากอ่ะ
พระรันยูเก่ง พระรันยูเก่ง เรื่องอะไรแบบนี้พระรันยูเก่งเก่ง
<laughs> ไอเรื่องเร็วๆอย่างเงี้ยเก่งขึ้นมาใช่
ใช่เก่งอยู่ดีก็เก่งเก่งเหลือเกิน
อ่ะจะไปนอนแล้วพรุ่งนี้ถ่ายเป็นต่อตอนเช้า
อย่าเพิ่งไปนอน
ฮะ
ถ่ายกี่โมงนัดกี่โมง
นัดเช้า
นัดกี่โมง
แล้วถ่ายทั้งวันด้วย
ไม่ถามนัดกี่โมง
นัด9 โมง
นัด9 โมงแล้วบ้าน
ใช่
แล้วตอนโอ้ยมีเวลานอนอีกเยอะพี่
อืม
จริงๆเนี่ยคนดูยัง3,000กว่าคนเลยเป็นลงเลยเขาก็เสียหน้าหมดดีเดี๋ยวก็ขึ้นกันปื๊ดปื๊ด
ไม่ให้คนดูเขามีความอยากว่าเดี๋ยวเสาร์หน้ามาเจอเราอีก นะ
อ่ะพี่ลองคิดเล่นๆเสาร์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ผมว่ามีสองเรื่อง
ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกมันต้องอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันก็รู้เองอ่ะ
หืม พิธีกรกมีข่าวซุบซิบกับคนในตึกอโศกเนี่ยเหรอ
นี่ปากดีแล้วตบปากแตก
ใช่ไหม
นะ
หรือพิธีกรก
คนเดียวที่เลิฟสุดตอนนี้ก็คือผู้กองอะตอม
อะไร อู้นางสวยนะนางน่ารักนะ
น่ารัก เห็นนักภาษาอังกฤษป่ะ
น่ารัก เก่งมาก เก่งจนแบบเก่งงงอ่ะ
แล้วยิ่งเฉพาะจังหวะที่นางทำมือ
ดังนี้
เอออย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะแบบเท่มากอ่ะอยากแบบอยากสัมภาษณ์อยากพูดคุยเลยอ่ะ
ใครได้เป็นแฟนนะขนลุกนะ
โอ้โหจังหวะแบบที่รักขอไปเที่ยวข้างนอกได้ไหม
โอ้โหแปลว่าไม่ได้ไป อ๋อไม่ได้ไปแปลว่าไม่
หัน แควบกลับบ้านกลับ
หันควับไป
เข้าไปอาบน้ำนอนกับมึง
หันก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วนอนเลยจ้ะ
เออ
จริงๆจ้ะเดี๋ยวถ้ามีแฟนแบบเป็นข้าราชการ
นั่นแหละ
ต้องทำความเคารพไหม
เออมีคนบอกแท็กอาร์เซนอลจะเตะดูบอลกันไหมแท็ก
แบบ ไม่เตะเพราะผมเชลซีพี่คิดดูใครแบบมีแฟนเนาะเป็นแบบข้าราชการเป็นทหารด้วยกันแล้วแบบบังเอิญแฟนเนี่ย
ที่ผู้กองอะตอมเนี่ย
ยศเยอะกว่าเนาะแล้วเรายศน้อยกว่าเราต้องแบบ ยกอกอึกให้เขานะ เขาจะข่มเรานะ
ไม่สิถ้าอยู่ในเครื่องแบบถ้าใส่หมวกก็ต้องตะเบะ
โอ้แต่เบ๊มีออกจากบ้านนี่เหรอ
ใช่ถ้าใส่หมวกถ้าอยู่ในเครื่องแบบ
นี่เหรอ โอ้โห
ได้ แล้วในใจก็คิดว่าถอดเครื่องแบบเดี๋ยวเจอกัน
มันต้อง ไม่มีอ่ะ หนักหน่วงเหมือนกันผมว่า
แล้วก็เจออย่างนี้ เขาบอกซี0สเปอร์2เหรอ
ใช่ ไม่รู้ใช่ใช่ใช่แมนซิโดน2-0
คนบอกตัดไปผู้พันวาสนาของเขมร
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้
อย่ามาเทียบอย่ามาเทียบบู๊ยคนละเบอร์
อย่ามาเทียบโอ้ยคือแบบ อย่าเอานางฟ้ามาเกือกกิ้งกับหนอนดินน่ะ
อืม
อย่าขอร้องอย่าเอาแบบหงนกหงยูงมาหนอนดินน่ะอย่าขอร้องเลย หงเขาสวยเขาแบบอยู่บนต้นไม้โอ้อันนั้นหนอนดินแท้ๆหนอนดินน่ะ
นะเป็นของเราแบบอย่าไปเปรียบเลย ไม่และที่แย่กว่านั้นคือเอารูปของ เนี่ยน้องอะตอมไปตัดต่อ
ไปตัดต่อ อืม
อย่างเงี้ย
แม่บุ๋มก็โดน ผมก็โดนทุกคนโดนหมด
มึงโดนด้วยเหรอ
โอ้พี่ผมโดนตั้งแต่ต้นๆแล้ว
จริงเหรอเอาคลิปไปตัดต่อมึงเนี่ยเหรอ
โอ้เยอะแยะเอารูปผม ไปติดกับ ยางต่อยมั่งเอาคลิปผมไป
ยางแล้วก็ต่อยอันนั้นเห็นอันนั้นเห็นอันนั้นเห็น
ตัด คลิปเป็นสุนัขบ้างผมโดนจนเบื่อเป็นโอ้โหไอ้พวกหนอนดิน
ไม่ ไม่แล้วตัดต่อมึงต้องบอกเขาเปล่าว่าช่วยเปลี่ยนขนาดไซส์ให้ด้วยอ่ะ
แบบโหน่งมากจนแบบเหมือนคนเบื่อแล้วคงหาคนอื่นเนี่ย
มิงกะลาบาเขาบอกเขาสวัสดีครับมิงกะลาบาครับชอบเป็นชาวเมียนมาเหรอ
เออ
โอเคไปนอนละ
ไปไหน
ไปนอนแล้ว
ไม่ไปนอน
ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกท่าน ที่ ติดตามก็ฝากแท็กคุยต่อไปแล้วก็
ไม่คุย
สรุปเสาร์หน้าเจอกัน
ไม่คุย เสาร์เอานี้เสาร์ไม่เสาร์หน้าเนี่ยพี่คิดว่ามีเรื่องอะไร
สามทุ่มครึ่ง ไม่รู้
อ๋อเสาร์หน้าวันที่29ไง คำตัดสิน
อ๋อ อะไรนะเอ
เอ้
ยโอเค
อนี่ทุกคนเตรียมรอเลยจ้ะเตรียมรอเลยเตรียมรอ
อ๋อ เออ อ่ะ ไปซื้อป๊อปคอร์นกันมาคุยกันยาวๆนะจ๊ะเสาร์หน้าสามทุ่มครึ่งกับเสือบริสุทธิ์นะจ๊ะ
เนาะสปอนเซอร์มายังอ่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะฮะโอเค
ใช่ bye bye พี่เกลือ good night ทุกสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคนครับขอบคุณครับ โอเค Good night นะครับทุกคนขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะฮะขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดว่าใครสนุกสนานใครชื่นชอบนะครับก็เสาร์หน้าเจอกันสามทุ่มครึ่งนะฮะฝันดีทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับบ๊ายบาย